ครับสบายดีมูม่คทุกคนทาง YouTube, ยองอาานะาาูทูบแชนแนลของโอสซ่เบลลาวนาม์มนีโอซ่ก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเที่ยงหนาโนยคอยหักเด้อทุกคนมีแยงแดเนาะทุกคนนะโดยข้องคนลาวบ้านเหา่าเนาะทุกคนแบบวิถีชีวิตส่วนตบบ้บานเหา่าน,นี่ยนะทุกคนโดยอันนี้เป็นเที่ยงหนาข้องคนมีเงินนะฮะธรรมดานะเพิ่นจะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนันก็คือไปเบิ่งกันเลยทุกคนเพิ่นจะมีคอกมูเด้อทุกคนเออ นี่คัดบบได้นั่นคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงมูน้ำทุกคนปาร์ีโถจอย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 นี่ทุกคนมีมูนูยู่ 1, 2, 3, หนึ่งสองสามซี่หาโตเนาะแม่นายขันค่ายค่ายโตเขาได้เนี้ยค่ายโตเขาได้ในมูน่ะทั้งกาะโตละหันหาตีเออทุกคนมาซื้อไรเดินนำไหนเน่นะแม่นายเพชรเนาะอยู่บ้าน มันซี่ไปไหนเมืองปักไาเนาะไม่นายเนาะตรวจรหันหาเด้อทุกคนมาจองได้มื่อนีกับมื่อวันที่ยังเฮ้ยวันที่แปดที่เนาะมาซื้อได้เด้อทุกคนเด้อปีใหม่แล้วปีสงสารแล้วตรวจรหันหาเด้อทุกคนเพิ่งตัวนั้นเงาลับนะเฮ้ยอุ้ยเขาเขาเขาเนเนี่ยคนแกล้ที่งเธอมาได้ตั้งใจแบ๊ดเด้อทุกคนลอง ปีกเ้ยขอโทษอุ้ยวพราคือน่ารักจังเลยขอกำหน่อยก๊อฟส์เฮ้ยนะ้ะแคสู์แล้วทุกคนนะนะน้าแคสตนะอุ้ยกําดังไปเต็มยึกยิกสาอน้มยอโอเอาลต่อเนื่องนี่นะทุกคนตัวละหันฮะด้วยทุกคนมาซื้อเด้อห้องไม่นายเด้อคาร์บอยไดก็ไม่นหมไปเกือมันนองมูนี่ทุกคน เฮียหำเกียร์โนโมก็จะมีหำแล้วก็มีข้าวเปลือกน้อยนำข้าวสารน้อยปนนำกองล่างเฮือนก็จะดังไฟนะอือแบบอยู่สวนตะบดทั่วไปนะทุกคนแบบวิสิบิตคนลาวเด้อนี่นะอืมก็จะมีนะ้องมกน้องมาเด้อทุกคนโอโซดอยู่ตะหามกลางระวัางสวนบดโอโซก็ต้องได้หายแบบนี้ไว้เนะบางเหีโอโซเขาในเมืองไปบางเหีโอโซจักยยอนกลับมาเบิ่งสีสีวิตตัวเองสมัยตอนอยู่ไปลาวเนาะบางเฮือนเนาะ เข้าไปในเมืองก็มาเปิด,ดย้อนเบิงงคลิปของตัวเองเนาะโดยอันนี้ก็เป็นเที่ยงนาเด้อทุกคนโดยอันนี้เป็นเที่ยงนาแบบยุลาวเด้อ,อก็จะมีหม้อหมห้อนึงหม้อแกงแต๊กระโป้นะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นบ่อนดังไฟอุ้ยปลาช้อนปลาสอดบริษัทน้ำตาล อันบอก,<ฮ>กนี่เด้อทุกคนเออใส่ยีฮอของไฮเบิร์ดเด้อทุกคนโอ้น้ำปลาก็ใส่ของไฮเด้อทุกคนน้ำปลาแท้นะฮะทุกคนนี่ใส่ของไฮเด้อแล้วก็จะขาดบอดายนะั่นก็คือทุกร่างคางเหือนต้องมีปลาลาหรือปลาแดกนั่นเองทุกคนนี่นะฮะทุกคนปลาแดกเด้อปลาลาลาหรือปลาแดกนะแล้วขาดไม่ได้นะั่นก็คือทุกคนต้องมีรถด,ดีนะฮะต้น เออเอีอยงว่ะอันรถดีนั่นแหละทุกคนเออน้ำส้มใส่สูก็เป็นของไฮเด้อทุกคนอืมและอี่างเนี่ยอืมไม่รู้ขี้มัง้งปลาทุกคนรักมีของกินอยู่นี่นําเพื่อทุกคนอืมน่ากินเนาะทุกคนนี่มารีวิวแบบบ้านๆให้เบิ้งเดอยูนิเท่ลให้ชีวิตทีสดใสเอาลักเอาไปใครโดนะหันกีบนะทุ อันนี้ก็อยู่ห้องให้ห้องน่าเด้อทุกคนเออบุกหัหยยวิีายังนะทุกคนเบิ่งเลยนะโอสดอยู่แบบหนีสดก็ต้องใา้แบบนี้เนาะขันรู้ได้มากแบบนี้ก็จะลืมไลค์แชร์คอมเมนต์ติดตามโมสดได้เดอเออ้ออยากดังนะทุกคนโดย <c oughs> ดังส้มใจแท้จะวะโอ้ไม่ก็อนี่ทุกคนอัน,นก็นเป็นเที่ยงนาน้อยคอยหักเด้อก็จะมีโอคงน้ำเนาะทุกคนอออห่างนั้นก็นจะมีเสาไฟฟ้าเด้อทุกคนโดย บจักบาซซีบามวนสัมด้เดโนอบอมวนสัมด้เจ้าก็บ,บองหักะซดคําปีโซดคําม,ดา,มาดไปเลยวะก็โสดคําปีมันบวก,กั้ากะโซดคํามาดไปเลยว่าสันนี่ทุกคนนี้ก็จะเป็นคอกมุ้ยอกตึมโนโตละหันหานหนเนาะแม่นายเนาะเดิโตหญ่งก็ทุกคนอันนี้มาตักมันแม่นายออ้ตัวนี้ย่างก็ทุกคนหันหาตัวนี้ย่างก็อันนี้ก็จะมีหยาเนาะทุกคน ตัวใหญ่ด้ยทุกคนอูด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 มิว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 เอาเป็นแมวไปแล้วบัดเนี้ยอืออาซว่งนี่กามีผู้เบาเข้ามาจีบไล่ขนในแต่บวกาห้าผู้ได้เป็นแฟนรักสัตว์อยู่ห่าง t ิกตอกนะทุกคนเอินเทิร์นจีบให้เราสดไปรีวิวสองทิกตอกไหนอสดกบ ิบจักซีรีวิวความผู้ใดกก้อนเนาะพูด็อาฮักมาฮักมาฮักมาเราสดงงกับค,คอมเมนต์เออสดบอกให้เข้าอันหิมซื้อแล้วก็เมืองแค้งหมาจังซี่นะเอาสดเลยเพิ่นเลยหิมมาแฮะไหมนนะ่ะเออโอเมกอสเฮจังได๋แล้วบันเน่ยหิมมาแบบอ่านจนหลาตานะทุกคนเฮจังได๋ดีเออเนาะเอาสร้างมาเถอะห y ง u t u b e เป็นอยงคือบ่มาติดตามได้เนาะฮะอัน มูเพื่อนยู่ในยูทูปอินติอกก็ได้นะเออให้ปไหปให้อ่านได้ว่าเพิ่มยอดซับว่าสานเออรอ,อ,อเล่นรอ,อเล่นอันนี้ความจริงเราจริงคือบ่มาบคือบ,มบ่อบมากดซับสไครต์ไว้ได้นะเพื่อเป็นมู่เป็นเพื่อนกันเด้ออืมโอเคเนาะคลิปนี้โอโซาจะพาทุกคนมาเบิ้งบอนี้ก็จะเป็นบอนอนาฟน้ำเด้อทุกคนโดยอวอมอนกรดกระเดียน,นะอออโอโซดให้นอันคนตั้งประเทศเข้าขกิน มะโกยซะมาคิกเป็นโคกนะเขากินได้จังเดอร์น้อมันบบแซบดาร์กในตอนคี้นะมันบบเฮ็ดเนื้อเขาเนาะหรือว่าเขาเอามักเล่นซาเอ้ทุกคนเอามักเล่นต่ําแท่นําแล้วมาคิกซะซองซ้ำเม็ดจังสีนะแล้วเอาอ่าเอายาป่นเอาอันอันนั้นป่นอ่ะอันนั้นเนี่ยก็เอาซี่ปลาส้มห้ารป่นใช้เติมน้องโอเคมาเบื้องหน้าท่ากันทุกคนนี้ทุกคน คา้บาบ่อใดนั้นทุกขวเหินต้องมีน่นานทักเป็นข้องตนเองนะทุกคนเนาะเฮิ่์งหาตนเองนะฮะทุกคนบดิซื้อบ่อดห้า่างเนาะมีเงินก็นมาเอามาลงหืนซื้อรถซื้อลาแบบคนลาวซื้อเครื่องซื้อข้องเนาะซื้อโดยเงินสดเดทุกคนเออบ,บ่อดฮอกบ่อดฮอสนะส่วนไล่นะฮอนบลเป็นทุกคนมีเงินสดเราซื้อสุดย่างเดียวเนาะแบบอืมแบบนั้นแฮกโกนะ่าเ็นบอก อันนี้ก็จะเป็นตู้บีฮาวรีวิวมีมีมู่เนาะตัวรหันหาเด้อทุกคนเนาะโดยโอเคเนาะทุกคนเรียบบางทีก็จะมีเสาลักไฟฟ้าเด้ออันนี้ก็จะเป็นบ่อนแร้งควายเด้อทุกคนเอาคลิปนี้ขันมากก็อย่าลืมไลค์แซ่คอมเมนต์ให้เราสดแดงนะผู้ใดายักจิ๊บก็จิ๊บมาได้เด้อขันจิ๊บที่ถือว่าโชคดีไปนะฮะเราสดกับบอดด้บ่ได้ลำบ่ได้รัวยยังงยงทุกคนเออสดก็เป็นคนบ้านนอกคอกหน้าธรรมดาทั่วไปแต้ ความคิดบาฮามดานะฮะทุกคนโอเคเนะื้ยัก,กุอินเตอร์นะฮะทุกคนโอเคทุกคนคขันมากลืมอลไใส่คอมเมนต์นด้สยโเดอยวบายบายเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปเด้อบายบายเล s ส์กูไปไหน้วเนี่ยงงฮั <laughs> กเด้อเอ็มซีทุกคน